ติมเกากี้ลงไปเม็ดเกากี้ ไก่ตุ๋นยาจีน เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ มาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพบกับพ่อบ้านเข้าครัวอีกแล้ว มื้อนี้สิพามาเฮ็ดไก่ตุ๋นยาจีน เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ เมนูนี้ก็ง่ายง่ายก่อนอื่นเราก็ต้มน้ำก่อน ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชาเนาะ เครื่องปรุงเราก็ บ่มีหยังหลาย ซุปก้อนเนาะ อ่าหนึ่งก้อน แล้วก็มีเครื่องยาจีนเนาะพี่น้อง เครื่องยาจีนเห็ดหอม แล้วก็เม็ดฟักทองจีน ต้มน้ำให้เดือดก่อน เดี๋ยวเราไปล้างไก่มาลงไก่เราหลังจากล้าง ให้สะอาดแล้วเนาะเราก็ สิเอาน้ำร้อนลวกเพื่อดับกลิ่นคาวมันเนาะ ไก่เราสิใช้ประมาณหนึ่งกิโล ก็ เทน้ำร้อนออกบาดนี้พี่น้อง ไปเดี๋ยวเราไปลงหม้อบัดนี้ น้ำคือสิเดือดเนาะน้ำเราก็ร้อนพอดีเดี๋ยวเอาไก่ลงบัด น้ำต้องให้เดือดให้ร้อนเด้อพี่น้องเอาไก่ลง ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยเครื่องตุ๋นยาจีน เครื่องตุ๋นยาจีนพี่น้อง อ่า ลงไปเลยเราสิใส่สองห่อเนาะ สองชุด เราใส่เครื่องตุ๋นสองชุดเนาะ เห็ดหอม เหลือเกากี้กับเม็ดฟักนี่เราสิไว้ใส่นำหลังเนาะ เดี๋ยวเราก็สิปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวเนาะสองช้อนโต๊ะ เราก็สิตุ๋นไปเรื่อยๆประมาณสองชั่วโมงพู้นแหละพี่น้อง มันเดือดแล้วเราก็สิหรี่ไฟอ่อนเนาะ ไฟอ่อนๆเลยพี่น้อง ฟองที่มันมีน้ำมันที่มันมีเราก็ตักออกเนาะ กินบำรุงร่างกาย เป็นยาจีนนะพี่น้อง เป็นยาเด้อ ผู้ใดลุกแต่ไข้ใหม่ก็ ลองเฮ็ดกินเด้อพี่น้อง มีแรงส่วงแล้วได้นี่ คนเฒ่าคนจีนมักกิน เพราะถ้าเราเร่งไฟแรงน้ำมันก็สิบ่ใสเนาะ อันนี้สิเฮ็ดให้น้ำมันแบบเหลืองทองเลยนะพี่น้อง ตักฟองออกแล้วเราก็สิตุ๋นไปในนี่ครบประมาณพู้นแหละ สองชั่วโมงไปเดี๋ยวเรามาท่าเบิ่ง ถึงเวลาครบสองชั่วโมงเนาะ น่าบัดนี้พี่น้องใกล้สิได้แล้ว มันก็เริ่มสิเป็นแบบนี้แล้วบัด น้ำมันก็สิใส เราก็ค่อยๆตักน้ำมันที่ลอยออกเนาะแล้วก็เติมเกากี้ลงไปเม็ดเกากี้ มีหลายใส่หลาย สิมีขายตามร้านของชำเนาะ เครื่องตุ๋นยาจีน ถั่วนี่เราเอามาเพิ่มเอาเนาะ สูตรสูตรเราเอง ใส่ไปเลย ตุ๋นไปเรื่อยๆพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพ่อบ้านเข้าครัวนี่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งน้ำมันก่อน สิออกสีทองๆเนาะ นี่พี่น้อง แล้วก็ไปกรองอีกเทื่อหนึ่งว่าเราสิกิน ชิมรสชาติ อืม หอม โอเค รสชาติบ่ต้องปรุงเพิ่ม นัว ตุ๋นไปอีกจัก ครึ่งชั่วโมงเราก็สิปิดไฟเนาะบัดนี้ โอเคเนาะพี่น้อง ครบ สองชั่วโมงแล้วเนาะบัดนี้ โอ้ เบิ่งน้ำมันสีทองคักแท้ โอเคเนาะ เป็นการเสร็จสิ้นเมนูไก่ตุ๋นยาจีน เป็นยา เป็นอาหารเพื่อสุขภาพเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพ่อบ้านเข้าครัวแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวเราปิดไฟแล้วเราก็สิ ตักใส่ถ้วยซุปไปสดร้อนๆยามมื้อเช้าเนาะ คนสูงอายุกินดี คนหนุ่มก็กินได้เด้อพี่น้อง โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ มาบัดพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟบัด สดร้อนๆ นี่เนาะพี่น้อง ไก่ตุ๋นยาจีนเนาะ